เมื่อผมโตขึ้น ผมก็สนใจคำพูดคนน้อยลง แล้วเฝ้าดูสิ่งที่เขาทำมากขึ้น อย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต เพราะบางอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจ แต่ให้เรายอมรับมันเท่านั้น จงจำไว้ว่า ความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาป แต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอน เจอคนเก่งจงเรียนรู้จากเขา เจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเอง เป็นหนี้ก็ต้องใช้ ติดบุญคุณใครต้องทดแทน ของของคนอื่นอย่าไปเอา ของของเรารักษาเอาไว้ เมื่อเจอก็ต้องไหว้ ถ้าไปก็ลา ใครเลี้ยงดูเรามาอย่าเนรคุณ ไม่ระวังปากจะได้ศัตรู ไม่ระวังหูจะเสียญาติมิตร จงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบขี้หน้าคุณ ความสุขของคุณจะฆ่าคนพวกนั้นให้ตายเอง อย่าให้ราคาแก่คนที่พูดโดยไม่รู้จักคิด อย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย อย่าให้ท้ายแก่พวกคนพาล และอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า เจ้าสวดมนต์แต่นินทา เจ้าทำทานแต่เอาเปรียบ เจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคน เจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำ เจ้ามีมิตรแท้ แต่เจ้าไม่แท้ เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียง เจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปัน เจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่ เจ้างดเนื้อสัตว์แต่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ เจ้าหาตัวเองไม่เจอ แต่กรรมหาเจ้าเจอ การมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดา แต่ถูกต้องอย่างมีคุณค่า ดีกว่ารวยล้นฟ้า แต่ขาดคุณค่าของความเป็นคน อย่าสูญเสียตัวตน เพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณ แต่ละคนเจออะไรมาไม่เหมือนกัน อย่าตัดสินกันเฉพาะสิ่งที่คุณเคยเจอมา ไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อย มีเพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำ คนที่ขอโทษก่อน คือคนที่กล้าหาญที่สุด คนที่ให้อภัยก่อน คือคนที่เข้มแข็งที่สุด คนที่ลืมได้ก่อน คือคนที่มีความสุขที่สุด เสียใจคือเสียใจ ไม่ไหวคือไม่ไหว แค่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้ ก็เหมือนเราเข้มแข็งไปแล้วกว่าครึ่ง คำพูดที่ถูกเวลา ฝนที่ตกถูกตำแหน่ง เงินบริจาคที่ให้ถูกคน ไม่ต้องมากมายก็สร้างความปิติเหลือล้น